กินแตงโมกันครับทุกคน พี่จันก็กินแตงโมครับ พี่น้องกันแม่ก็กินครับ เก่งเก่งมาก อร่อยเหรอ Watermelon กินได้ไหมครับ ได้นะ อร่อยมาก อร่อยจัง ครับ
สีวิเศษ
อร่อยมากเลย กินแตงโมกันครับน้องๆ น้องๆ กินแตงโมกัน อร่อยมากเลยครับ อร่อยสุดเลย
ไม่ชอบกินแตงโมแข็งๆ อ่ะ
อร่อยมาก น้องๆ ดูพี่เมฆกินนะครับน้องๆ